อ๋อขี่รถทางไหน อ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย
เอาขออนุญาตบันทึกภาพคนสวยๆเอาเออเอาบันทึกภาพคนสวยๆไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ
นะ
เราคนสวยก่อน
กล้องลุงมันเป็นอย่างเงี้ยเจอคนสวยไม่ได้มันจะดึงมือไป อย่างนั้น
คนที่ครับ
นะ ถ่ายรูปหล่อๆไว้ก่อนเนี่ยความหล่อมันจะดึงไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้องเนี่ยนะชอบคนสวยคนหล่อ
คนหล่อจะ
เออ
เป็นมือ
เออ
เดี๋ยวเปิดเสาสวยอ่ะ
เอาหน้าออกมายืนสักเดี๋ยวนึงที่ถ่ายไม่ทัน เออ
นั่งมาถ่ายหน้าบ้านก่อน
เอออยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออเออเอาญาติญาติมารวมหน่อยเนี่ยภาพนี้เนี่ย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 
มาเร็วมารวม
เออมามามา อยู่ทางนู้นไม่รู้ว่ามีงานนั้นน่ะ เอาไปเอาไป ไปหน่อยนะ อ่าวันนี้เป็นวันมงคลนะผอ.สมชายและคุณแสงเทียนนะครับจะได้บวชหลานชาย ที่วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหารนะฮะ พวกเรา ที่อยู่ในงานนี้เป็นสิริมงคลทั้งนั้นนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย คุณลุงนี่วันนี้ สุดยอดเลยเอานี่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  นะคุณลุงเข้าไปอีกเอ้านี่เข้าไปอีกนี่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 นะโอ้โห
เอาแม่เข้าเปล่า
สงสัยจะไปจะไปแทบเท้าพระล่วงเลยมั้ง ลงมาลงมา เออ นี่นี่ ป้าเข้าไปอยู่กับแสงเทียนนะ
สับปะรดขึ้นไปอีกลากขึ้นไปอีกลากขึ้นไปอีก ตรงที่พักเลยลากพักเลยอ้าวพวกถือของนี่ตกลงไม่ขึ้นใช่ไหมถือของอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขึ้นไปสองฝั่งสิ ขึ้นไปสองฝั่งอย่าไปจุกจุกเดียวมันหนักมาก นี่มาฝั่งนี้สิหนักมาก
เอาทางด้านนี้ ขยับก็หน่อยมันไม่ balance ไม่ balance
ทางนี้มา
เออ เออ
ขึ้น
สารพัด
ไม่ต้องเบียดกันมากนะ
แต่เราปัดลงดึงนิดลงนิดนึงเออเออไม่ใช่ไม่ใช่เอาขึ้นนะแต่ว่าลงนิดบัดอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่พี่ บาทบาทกับไตต้องอยู่กับหน้า
เอา เอา เอา
แหวก ตรงเนี้ยแหวก
เอาช่วยบอกหน่อยเอาบาทขึ้นไป
อ่ะแหวก แล้วพระไตรนี่สรุปแล้วงานนี้ไม่มีเทพธิดาเลยใช่ไหมขึ้นไปดิ
ไม่เมียอยู่กันมีมีกันแค่นี้แหละเออ
พระไตรขึ้นไปด้วยไม่ใช่ ผู้หญิงคืออุ้มไตไม่มีผู้ชายอุ้มไตหรอก
เออ เอา
ขึ้นไปอยู่กับนาคเลยขึ้นไปอยู่กับนาค
เอาเอาป้าป้าอุ้มตายหน่อย
พี่เทียนขึ้นไปอยู่กับนาคสิ
อ่า
ไม่ก็ต้องนาคหรอกรู้สึกตรงนี้ไม่ยอมแหวกเลยเนี่ยตรงนี้ไม่ไม่ยอมแหวกเลยบอกให้แหวกไม่ยอมแหวกเลย
อ่าเอา เออ อ่า ก็บอกได้ที่แล้ว
ไม่ใช่เขาไม่ยอมแหวก
เออ อ่า
เอาแล้วเราจะอยู่ตรงกลางก็ทำไมล่ะให้แม่เขาอยู่สิ อย่าบังอย่าบังอย่าบังนาคอย่าบังนาค เออยอมแหวกนะ
เอาขยายออกนิดนึง
มือห้อยลงไปไม่เห็นคนถืออุ้มไกลเลยอ่ะมือผูกจับข้างบน
อ่า
จับข้างบนอ่ะจับขอบบนอ่ะ
อ่า
พี่เทียนบอกให้สิสิ จับแล้วมือห้อยลงไปไม่งั้นจะไม่เห็นหน้า เอาของคนที่ถือสองก็แบ่งให้คนที่ไม่ได้ถือด้วยมันจะแลดูสวยกว่า คนไหนถือสองแบ่งให้คนที่ไม่ได้ถือ พี่กองไม่ต้องเข้าหรอกพี่กองอยู่นั่นน่ะดีเออจะได้เห็นหน้า
อืม
อยู่สักฝั่งสักฝั่งจะได้เห็นหน้าเนี่ยพี่คนเนี้ยบังคนอุ้มไกลหมดเลย
อืม
พี่มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงเนี้ย เนี่ยพี่มาอยู่ตรงเนี้ยพอดีเลย เออกระจายกระจายออกไปดิ
อืมอ่า โอเค พร้อมนะครับ
จริงๆใจนะมันต้องอยู่ที่คนเสื้อแดงนะ กระจายออกมานี่เลยอย่าไปหนีบมากไปเออ ไม่เคยสวย เสร็จแล้วลงมา เอาเหลือเหลือแค่แม่แม่กับพ่อกับหน้า
อ่า ไม่ทันแล้วค่ะ
มา
ไม่ทันแล้วไม่ใช่ ไม่ทันแล้วแหละ
เอาแม่จะลงทำไมอ่ะตกลงใครเป็นแม่เนี่ย
อะไร เห็นไหม นี่เราก็ได้แล้ว
ไอ้นี่เหรอ
อืม
มันมันมันไม่มันไม่ได้ที่เลยอ่ะ
แบบ
มีสีแจ่มดีจังเลยอ่ะ หนูก็มีสีนี้แต่ว่าเก็บเม็ดดุมไม่ได้รูดซิป
บาทสะพายทางไหน บาทสะพายทางไหนเนี่ย
ไม่มากก็น้อย พ่อแม่ ตุ๊กเตียนทองนะของหลวงพ่อ หยิบไปเลยกี่คนกี่ชุดหยิบได้เลยเพราะเราไม่ได้ตั้งราคาไว้ หรือว่า มีแบงค์ใหญ่ นะจะไปทำบุญอย่างอื่นอีกก็แลก แลกเป็นแบงค์ย่อยก่อน พอได้แบงค์ย่อยแล้วนะพิเศษ ให้สะอาด ก็เลย ตั้งใจมา ขอพรกับหลวงพ่อเสร็จแล้ว ท่านก็ลงมาข้างล่าง ด้านซ้ายด้านขวา นะมีที่ให้ท่านจุดธูป จุดนะมาถึงแล้ว หลวงพ่อยืนก็มีความสง่าหลวงพ่อพระรุ่งโรจนฤทธิ์มีความสง่าสุดในประเทศไทยท่านจะร่ำรวยที่สุด นะร่ำรวยที่สุด
ฟังฟังฟังเดี๋ยวลูกคนจัดเอง
แล้วก็ ปลื้มอกปลื้มใจ
อ่าอ่าเอานะพร้อมนะ
ที่หลวงพ่อพระรุ่งโรจนฤทธิ์
หนูยืนเป็นแถวลูก
ยืนแล้วมีความสง่า
เอานะคุยต้องเห็นอ่าพ่ออยู่กลางพ่ออยู่กลาง
นะเห็นไหม
พ่อตายอยู่สองข้าง
สง่า
พ่อตายอ่าลูกเดินตามนะเอาเดินได้เลยครับพร้อมๆครับมา
เสร็จแล้ว ขอพรแล้ว สบายอกสบายใจแล้ว
เดินเร็วลูกเดิน
มาสร้างบุญบารมีที่สูงส่ง ปีละครั้งปีละหน ก็คือมาบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ท่านดูรูปภาพเนี่ยนะรูปภาพตรง ตรงบริจาควางข้าวสารนะฮะ คนยากคนจนคนพิการเนี่ยท่านเห็นไหมน่าสงสาร คนอยากหิวโหย
เอาลงตรงนี้ลงตรงนี้แล้วไปตั้งแถวรอไว้นะลงไปลงไปตั้งแถวรอไว้เอานาคมานี่มาลาเจ้าพ่อก่อน ลงไปตั้งแถวรอไว้แบบนี้นะ
ใครบวชใครมีลูกมีหลานบวชก็ต้องต้องเอามาลา อยู่ที่นี่จะลาสององค์ก็คือลาหลวงพ่อพระร่วงลาเจ้าพ่อปราสาททองเพื่อให้ท่านได้อนุโมทนาในการบวชของเราเอาตั้งใจว่าตามกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้ท
กรรมทั้งสามนี้
ี่ลูก
ที่ลูก
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
เจ้าพ่อปราสาททอง
เจ้าพ่อปราสาททอง
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี
รู้ก็ดีไม่รู้ก็ด
รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี
ีขอให้เจ้าพ่อ
ขอให้เจ้าพ่อ
ปราสาททอง
ปราสาททอง
อาโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดอาจบดอกไม้
อโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
เอาเสร็จแล้วประนมมือไว้เอาว่าตามข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มากราบลาเพื่อเข้าบรรพชา
มากราบลา เพื่อเข้าบรรพชา
อุปสมบท
อุปสมบท
เป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวร
เป็นพระภิกษุสงฆ์ ในบวร
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
จนตราบเท่าเข้าสู่ พระนิพพานณปัจจโยโหตุ อ้าวหลับตาบอกทางใจว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรได้มาลาเจ้าพ่อปราสาททองเพื่อเข้าบรรพชาอุปสมบทขอให้เจ้าพ่อปราสาททองได้อนุโมทนาในการบวชของลูกในครั้งนี้ด้วยเทิน เอาเสร็จแล้วกราบกราบ สามครั้งกราบสามครั้ง
เขาไม่โหแล้วโหโหยโอยโอยโอย โอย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  โอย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 
ไหนนะโอ้เสียงดี
แม่
เสียงดีเสียงดี
ต้องมีโฮมีโฮ บวชต้องมีโฮต้องมีโฮเพื่อความเป็นสิริมงคล นะทั้งพ่อนาคและพวกเราที่มา อ่า รอบที่หนึ่ง อ่ะเดินเออเดินแต่อย่าเดินเร็วนะ อ่าเป็นรอบที่สองนะครับช่วยกันโฮหน่อยนะครับ โอ้ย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  ค่อยไปโอ้ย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  ครั้งที่สามสุดๆเลยนะโอ้ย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 